สวัสดีค่ะแน่ทุกคนเข้ามาเพราะว่าปกคลิปใช่ไหมคะ ทุกคนที่เข้ามาอยากรู้ใช่ไหมว่าทำยังไงเราถึงจะได้ทุนตัวจริง 100% ถ้าทุกคนสนใจเราไปดูกันเลย แนะนำตัวก่อนนะคะ เขาชื่ออุ้มนะคะ อันดับแรกเลยต้องขอเกริ่นก่อนว่า ตัวเขาเองได้รู้เรื่องทุนจากพี่แนะแนวของมหาวิทยาลัยศรีปทุมที่เข้ามาแนะแนวที่โรงเรียนเนาะ แล้วพอทีเนี้ยแบบทุกคนมันแบบสนใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลย เราก็เลยทำการแบบว่าศึกษามากขึ้นโดยการไปติดตาม Facebook Fanpage ของมหาวิทยาลัย เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็ทำการทักไปสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดทุนใน inbox ได้เลย ทุกคนจะแบบที่น่ารักมากๆเลยนะ คือจะมีแอดมินคอยตอบแบบไวสุดๆ ตอบเราดีมาก ตอบทุกข้อสงสัยเลย ก็เลยอยากให้แนะนำให้ทุกคนถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงื่อนไขของทุน สามารถทักถามมหาลัยทางนี้ได้เลย มาต่อที่ขั้นตอนของการยื่นทุนต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือ portfolio ค่ะทุกคน โดย portfolio ของเรานั้นนะคะ ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมจะไม่จำกัดรูปแบบการทำส่งเลย สามารถทำได้ฟรีสไตล์เราเลย อย่างของเขาจะยื่นคณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการแสดงค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นให้ตรงนี้ ก็ของเขานะคะ เขาก็อยากแนะนำว่าให้ทุกคนอะใส่ความสามารถที่ตัวเองมีหลักๆอะเกี่ยวกับคณะสาขาเราไปเต็มที่เลย ไม่ต้องกักเลยนะทุกคนมีอะไรคือใส่ไปให้หมด ทำออกมาให้แบบแสดงถึงความเป็นตัวจริงของเราที่สุด แล้วสิ่งต่อไปที่ต้องแนบไปกับพอร์ตของเราก็คือเรียงความนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นให้ตรงนี้เนาะ เรียงความก็คือจะให้เราอะเหมือนสื่อความเป็นตัวตนของเรา หรือว่าการที่แบบว่าเราอยากเข้าคณะนี้ เพราะว่าตัวตนของเราเป็นยังไง ก็คือเรียงความเกี่ยวกับตัวเราอะไรประมาณนี้ 1 กระดาษ A4 นั่นเองแนบไปพร้อมกับพอร์ต แล้วหลังจากเรียงความเสร็จแล้วเราส่งพอร์ตส่งเรียงความไปเรียบร้อยแล้ว อันดับที่เราต้องรอก็คือรอประกาศผลในรอบแรก ถ้าผลประกาศรอบแรกออกแล้วว่าเราผ่าน ขั้นต่อไปที่ต้องเตรียมตัวเลยก็คือการสอบสัมภาษณ์นั่นเองทุกคน ทุกคนอยากให้ทุกคนนะแบบว่าเตรียมซ้อมความสามารถที่ตัวเองมีไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเมื่อเราผ่านเข้ารอบแล้ววันที่เราไปสอบสัมภาษณ์ มันจะตื่นเต้นมากๆทุกคนคือยอมรับเลยว่าเนี่ยตื่นเต้นมากตัวสั่นมือไม้ชา แต่พอเข้าไปในห้องสัมภาษณ์มันต้องแบบฮึบหนึ่งอ่ะทุกคนตั้งสติ พยายามอย่าประมาททำไปให้เต็มที่เลย อย่างคณะสาขาเขาอาจารย์ที่สัมภาษณ์เขาจะให้แสดงความสามารถที่มีออกมาให้เราแสดงออกมาก่อนเลย จะยังแบบไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเราเลย ให้เราแสดงก่อน แล้วก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่าทำให้เต็มที่ที่สุดเนาะ หลังจากเราสอบสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรอประกาศผลประมาณ 1-2 อาทิตย์นะ ถ้าเขาจำไม่ผิดประกาศผลรอบสุดท้ายแล้วว่าเราจะได้เป็นไหมนักศึกษาทุนตัวจริง 100% โดยเขาจะให้เรากรอกรายละเอียดหาได้เลยว่าเราผ่านทุนไหมในวันนั้นนะคะ ในเว็บไซต์ แล้วถ้าเราผ่านก็จะขึ้นแบบนี้เลยทุกคน อย่างที่เขาพูดไปทั้งหมดนะคะ จะเป็นเงื่อนไขทุนของเด็กปี 64 นะคะ ปัจจุบันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อย ทุกคนสามารถทักไปสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยโดยตรงอย่างที่เขาบอกเลยนะคะ ก็คือปัจจุบันนะคะ อุ้มเป็นนักศึกษาทุนตัวจริง 100% ของมหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดงนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนที่กำลังสนใจที่จะเข้ามหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะสาขานี้หรือว่าคณะสาขาอื่นก็อาจจะนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์ถามที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หวังว่าเราจะมาเป็นครอบครัว SPU ด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย